สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดีครับ เฮาก็ยังอยู่ในเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ครั้งที่สี่นะครับ มื้อนี้ก็สิมี work shop สองอย่างครับ ก่อนจะมี work shop เฮาก็จะมีสตันแมนจากท่าพระนะครับและและเด็กน้อยโรงเรียนท่าพระครับ มารำมวยไทยครับ มาออกกำลังกายรำมวยไทยให้เบิ่งกันนะครับ หลังจากนั้นก็สิเป็น work shop ครับ เมนูเพื่อสุขภาพอร่อยอร่อยมีหยังแน่นะครับ ก็ตามลุงพานทองเข้ามาชมมาชิมนำกันครับ
ครับ ครับก็วันนี้เป็นการโชว์ส้มตำจากเทศบาลตำบลท่าพระครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพฝรั่งเขาเรียกปาปายาสลัดเนาะ วันนี้ก็มี
อืม
มะละกอครับเป็นตัวชูโรงแล้วก็ส่วนของวันนี้ก็มี น้ำมะขามเปียก ก็คั้นมากับมือครับ ปกติคนอื่นเขาใช้มือคั้นอันนี้เอาฟันเคี้ยว
โอ้โฮ
พูดซะไม่อยากกินเลย แล้วก็วันนี้ก็มีปลาร้าเพื่อสุขภาพ อันนี้ได้ ผ่านการรับรองจาก
อย. เหรอครับ
ทั้งอย.ด้วยครับ ทั้งฮาลาลด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้ทางอิสลามก็กินได้ เมื่อ สามเดือนที่แล้วเราไปโชว์ฝีมือที่อำเภอแว้งนราธิวาสมาครับ คนนราธิวาสเห็นเราตำส้มตำเขาเดินมาดู เอ๊ะนี่คืออะไร ก็เลยอธิบายให้เขาฟังครับว่า สิ่งเหล่านี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของอีสานบ้านเราก็คือส้มตำปลาร้า เขาไม่เคยกินปลาร้าครับ เขากินแต่น้ำบูดู เขาก็เลยบอกว่าขอชิมได้ไหม ผมก็บอกว่าได้ครับไม่เป็นปัญหา เราก็พาให้เขาชิม ชิมได้สักพักหนึ่ง ติดใจครับ คนมาลุมอยู่ ฐานส้มตำของเรา จน มะนาวไม่พอตำจนมะละกอหมด มะนาวหมด เขาบอกว่าตำให้หน่อยได้ไหม มีเส้นมะละกอเหลือ เขาก็เลยบอกแต่ผมบอกว่าน้ำมะนาวไม่มีนะ จะทำยังไงเขาไปเก็บมะนาวอยู่บ้านเขามาให้ครับ เขาบอกว่าอยากกินมากส้มตำคนอีสานบ้านเราตำได้อร่อยครับนะครับ จริงๆก็สนุกสนานเนาะก็เป็นการตำส้มตำแล้วก็มี
ใช่ อารมณ์ดีเนาะ
ขนมจีนน้ำยาจากสาวัตถีก็มาร่วมด้วยช่วยกัน จริงๆก็เป็นผลิตภัณฑ์บ้านเราเองนะครับ มีทุกหมู่บ้านมีทุกตำบล เชื่อครับว่าคนอีสานเนี่ยใครไม่กินส้มตำเนี่ยเชยนะครับ เราเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมหลากหลาย มีตำทั้งตำไทยตำลาวเนาะตำปูปลาร้า ตำมะพร้าวตำส้มโอตำ ข้าวโพดก็มีครับ แล้วแต่เราจะประดิษฐ์ใส่ก็ถือว่าแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เทศบาลตำบลท่าพระเอามานะครับ แล้วก็ส่วนของการ ตำส้มตำเนี่ยก็ต้องดูครับ นะครับ คนตำต้องใส่ถุงมือด้วยครับ เพื่อสุขภาพ และที่สำคัญมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
ผ้ากันเปื้อน
ผ้ากันเปื้อนครับ แล้วก็ที่สำคัญจริงๆเขาใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ กันน้ำลายนะครับสวัสดีครับพี่อ้อครับ ก็ ถือว่ามาแบบสุขภาพจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างเนี่ยผ่านการล้างมาเรียบร้อย เราก็คัดสรรมาให้ เพราะว่าเผื่อใครที่รับประทานจะได้ เรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นจานใส่ก็เอาใบตองจากธรรมชาติมีการผ่านการล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับ มีอย.เพราะว่ามี ปลาร้านะครับ ใส่อย.ผ่านอย.เรียบร้อย
อันนี้แค่เห็นนะนี่ จีดแก้มและจีด
ได้กลิ่นก็หิวแล้วครับ น้ำลายไหลครับผม มันเป็นของที่เรียกน้ำลายได้ดีมากครับ ส้มตำ มาครับ น้องๆ ใครอยากทานส้มตำเรียนเชิญนะครับ มาลองชิมดู ใครอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกได้ เดี๋ยวให้พี่เขาจะได้
ดีค่ะ
นี่ครับ
มากินกันเยอะๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นไงครับอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ปกติที่อื่นเขาใช้มะละกอนะครับ แต่บ้านเราใช้บะคุงแทนนะครับ
ขนมจีนเส้นสดนะ ขนมจีนเส้นสด
อร่อยมากค่ะ
มากินกันค่ะทุกคน อร่อยจริงท่านนายกตามเลยค่ะ
ท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับ เข้ามา work shop นะครับ ชิมส้มตำจากชุมชน ส้มตำจากเทศบาล ท่าพระนะครับ โดยมีนายกวีเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ส้มตำ
โอ้แต่เผ็ด
เอาไหมลูกแม่
ไม่เอาเผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ดอ๋อไม่เผ็ดตายไม่เผ็ด
ตำแล้วมันก็จะ
ทุกอย่างเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับมะละกอ เราก็ไม่ใช้มะละกอธรรมดา เป็นมะละกอพันธุ์ผสมระหว่างบักคุงและมะละกอนะครับ
ไม่เอาเผ็ด
ไม่เอาเผ็ดนะครับไม่เอาเผ็ดเอาพริกไหมครับ
น่า
ครกแรกนะครับใกล้หมดแล้วนะครับครกแรก นะครับ สำหรับวัสดุที่ใช้เป็นภาชนะนะครับ ก็จะเป็น ตอนแรกก็จะเอาใบกล้วยนะใบกล้วยหมดเราก็เลยเอาใบตองมาแทนนะครับยังยังคงเป็นใบตองเหมือนเดิม
อันนี้เรียกว่าใบอะไร
ใบตอนแรกเราจะใช้ใบกล้วยตอนนี้เอาใบตองนะครับ
อ๋อไม่ใช่ใบเดียวกันหรอครับ
ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะว่ามันเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันมันคือกันเฉย
รวมๆ
ต้องซีด เพราะว่าพริกเยอะมาก แล้วเป็นคนมากินเผ็ด
ปกตินายกจะจ่ายให้คนที่ชิมของนายกคนแรกนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใครใครชิมใช่ไหม
ใครชิมแล้วก็บอกว่าอร่อยนะครับได้หนึ่งร้อย นะครับ
แหวนกันแบบ
ถ้าใครชิมแล้วทำหน้าอูอูอีอีได้ได้สิบบาทนะครับ นายกนี่จะตำไม่เหมือนคนอื่นนะครับ จะตำเบาๆนะครับยันมันโป่งใส่ตาไปแต่
โดนมาแล้วครับ
โดน
ขนาดมีแว่นตายังไม่รอดเลย
อืมต้องเอาถุงต้องเอาถุงก๊อบแก๊บคลุมหัวแล้วแบบนี้ เป็นการตำบักหุ่งที่เส้นหล่อที่สุดนะครับ ในโลกนะครับ เส้นหล่อเส้นหล่อ ต้องย่องไปก่อนแล้วจะได้เอิ้นเวลามีงาน <laughs> ที่แล้วเอามือจุ่มลงไปนะครับเหลือแต่ดูกนะครับ สังเกตเอาเอาไอ้ ไอ้น้ำขึ้นมาเนาะอันนี้ของจริงนะครับ เอามาถ่ายลงคลิปเดียวครับ มาร่วมต้องต้องส่งครูไหมครับ ต้องถ่ายรูปส่งครูไหมส่งอ่า ครับ ตอนกินเราต้องเอาโทรศัพท์ไว้ในปากนะครับ เวลาเส้นเข้าไปเนี่ย ต้องจะได้สวยนะครับ อ่า ขนมขนมซึ่งเป็นของของอะไรนะ ของคาวเนาะ ขนมจีนพระท่าน ขนมจีนข้าวปุ้นสดครับ ขนมแต่ว่าเป็นของคาวมาเบิ่งนะครับ อ่าเข้ามาถ่ายได้นะลูกนะ เดี๋ยวจะได้ส่งครูจะได้ เกรดห้านะครับ
จะลอยไปไหน
อันนี้บีบลงไปแล้วใช่ไหมครับ
บีบครับ
ใช้กี่นาทีครับถึงเอาขึ้นมา
ไม่เกิน แล้วแต่น้ำครับถ้าน้ำพอดีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เกิน
อ๋อ
นาทีหรือสองนาทีครับ
ครับลงไปน้ำร้อนพอดีจะประมาณ
ไม่งั้นเส้นจะขาด ครับ
หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ถ้านานกว่านั้นมันจะเปื่อยครับมันจะเปื่อย
จะเปื่อย
ครับ
มันจะเปื่อยครับ
รอให้น้ำฟดพอดีนะครับฟดพอดี พอพอเอากระชอนเขาเรียกอะไรน่ะ เขาเอิ้นอย่างครับเนี่ยสอนกันเป็น เอาเอาเอาเว้าเว้าเว้ามีโอกาสเว้าแล้วเอาถือไว้เลยลูกอ่าเส้นเส้นสดกับเส้นธรรมดาเคยกินไหมครับ
เคยค่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากันนะ
เส้นสดค่ะ มันเหนียวนุ่มกว่าค่ะ
อืมที่สำคัญมันร้อนกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหนียวนุ่มกว่ากินกับอะไรถึงอร่อยที่เคยกินมาครับ
กินกับเพื่อนค่ะ
โอเค มีนะบางเมื่อวานเขาบอกว่ากินกับเบียร์ เมื่อวานเขาบอกว่ากินกับเบียร์นะเพราะว่าเพื่อนชื่อเบียร์ โอ้เก่งมาก เดี๋ยวมาชิมนะครับชิม นี่ครับเป็นครกแรกของท่านนายกนะครับ คนนี้นะครับตำเองกินเองนักเลงพอนะครับแล้วก็บอกว่าอร่อยเองด้วยนะครับ อ่าลองชิมครับ
ใช่ไหมพี่
อันนี้ครกนายกอันนี้ครกนายก เอาเลยจ้า
เหงื่อแตกครับนายกเหงื่อแตกยังไม่กล้าพูดนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญไปรายการเลยนะแล้วเชฟอะไร
ผมบอกว่าไปไปกินขนมจีนดีกว่าครับ
กินขนมจีนดีกว่า อย่ามากินส้มตำเลยนะคะ
ไม่เนี่ยนี่นายกพูดเล่นนะครับ
พูดจริงค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้วมันหวานค่ะอืม
อ่ะพูดจริงเหรอ โอ้ยไปหามาเล่าฮะ
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยแต่หวานมาก
แต่หวานมากอ๋อ
อ๋อ
หวาน หวานนายกตำอืม
หวานด้วย
ชีวิตติดหวาน
เส้นบะคุงเหรอเส้นบะคุงสดนะครับ
ชีวิตจริงเขากำลังชีวิตจริงเขาหวานไงเอ
โอ
ก็หวานโดยธรรม้ชาติ
แต่อร่อยอยู่ครับ ถือว่าผ่าน
นี
เป็นการตำครั้งแรก
่ ผ่านไปเลย ผ่านไปเลยหรือว่า
ผ่านแล้วก็ไม่ต้องมาอีกนะ
เออ
พี่สุมาลีนั่งเลยไหมคะไก่
ส้มตำทางนี้ต้องกินกับไก่ย่างเนาะโอ้เป็นตาซิมแท้ไก่ย่างให้พิธีกรเนี่ยเด้อกินบ่หลายครับสองอันสองอันบ่เป็นสองถาด ต้องสัมภาษณ์คนที่ไม่ได้กินนะครับเดี๋ยวคนกินจะออกจมูกเป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยอันนี้มาจากไหนครับ
เอ่อ ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นจังหวัดอะไรครับนี่
<laughs> จังหวัดขอนแก่น
อ๋อจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จังหวัดในเมือง
กินส้มตำบ่อยไหมครับถึงว่าสวยเลยสวยเหมือนคนขอนแก่นเลยนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์ด้านนี้นะครับกินเหมือนกันเป็นไงบ้างครับรสชาติอาจารย์เป็นไงบ้างครับส้มตำ
ส้มตำไม่ใส่พริกเป็นไงบ้าง
เออไม่ใส่พริกอร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ นี่ไงเห็นไหมหลักฐาน
โอ้สดสดแม้กระทั่งน้ำนะครับ
นี่ใช่ค่ะ
ชอบที่สุดก็คือน้ำปลาแดกนี่แหละครับปลาแดกนงๆเนาะ
อร่อยมากค่ะ หวานโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
ครับหวาน อืม
ไก่ย่างท่าแพ
ไป
เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ต่ายเอามาให้
นายกต้องกินกับไก่ย่างนะครับ
เขา ให้เอามาวางตรงกลางค่ะกินด้วยกัน
จะกินกับไก่ย่างหรือกินกับปิ้งไก่ได้หมดนะครับอร่อยนะครับ
ไก่ย่างอร่อยมาก
อืม
เอามาอุ่นหรือไหมหรือว่า มาตั้งแต่จังหวัด
นะ
ก็ได้นี่
วันนี้ข้าวปุ้นสดก็จะมีน้ำยาเป็นน้ำยาลาวนะครับน้ำยาลาวนะครับ
ขนมจีนสดต้องใช้มือครับ ไม่อยู่นะมันเปื่อย
นะครับเราไม่ได้ใช้น้ำยาทิชชู่นะครับเป็นน้ำยาแท้ๆนะครับเป็นน้ำยาคนอีสานเนาะคนอีสานอันนี้มาจากไสนี่จังหวัดไหนครับร้อยเอ็ดโอ้มันเป็นอีสานตัวนี้ร้อยเอ็ด แอล เอ ทีก็เบิร์นพี่หม่ำมาเนี่ยเนี่ยเอาหม่ำยโสธรเนาะร้อยเอ็ดนี่ผู้ใดดังครับหมอลำลำไยอ๋อจากเพลงเนี่ยกระสันหน้าตาคือลำไยความคาดหวังในการกินข้าวปุ้นสดวันนี้นะครับอ่ะบักดองแดงได้ไปครับบักดองแดงมีบ่มีมีถ่าจะข้าวได้ดองแดงบ่เกินสี่ชั่วโมงบักดองแดงกับสิมารู้จักไหมบักดองแดงคืออะไรฮะอ่าเป็นตัวเล็กๆเนาะเส้นข้าวปุ้นนี่แหละบีบเป็นตอนเป็นตอนน้อยๆเหมือนลอดช่องเนาะนะครับแต่ตัวสวยกว่าลอดช่อง
กดวนครับกดวน
เมลอนหรือเมลอนเลย <laughs> ร้องเพลงเถอะเนาะร้องเพลงไอ้มูมูสิได้ร่อนถึกเนาะ ปกติน้องเขาจะบีบตามเพลงนะครับ ใช่อาจารย์ไหม ใช่อ๋ออาจารย์มาเชียร์ดีครับ น้องจากมทรนะครับ ใช่ไหมครับ ใช่เนาะ ครับ ตั้งใจมาเองเลยนะครับ ไม่มีใครบังคับมานะครับ พวกเกรดพวกอะไรเราก็ไม่สนใจนะครับ เราสนใจที่จะสนับสนุน อาหารพื้นบ้านเรา <laughs> ดูจริงใจมากเลยยิ้ม <laughs> ครับ เห็นไหมได้เลย อาจารย์บอกว่า ได้เลยนะครับ ได้
กลับบ้านไปพรุ่งนี้เปิดร้านขายส้ม
เปิดร้านขายข้าวปุ้นสดนะครับ ถ้าอยากได้ไก่ย่างก็นายกบีครับ นายกบี จะให้ไก่ย่างมาฟรี
One two three โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ปกตินายกจะไม่ถ่ายกับใครนะครับ นะครับ นายกบีจะไม่ถ่ายกับใคร ถ้าไม่ได้แต่งหน้ามาก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้บีบสาวเดียวเลย พุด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 อันตอนสุดท้ายก็จะเป็นบักด้องแดงตอนนี้ล่ะอ่าบักด้องแดง ยังเลยครับ ดูก็อร่อยแล้ว ดูฝีมือน้องเบียร์ตำเนี่ยก็อร่อยแล้ว ดูสีหน้าคนชิม ตึ๊ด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 เป็นไงบ้างครับ ฝีมือพี่เบียร์
แซ่บหลายครับ
แซ่บหลายได้กี่บาทครับค่าโฆษณา ว่าอร่อย เนี่ยคนตำยังสีหน้าแบบนี้เลยนี่ เห็นไหมนี่ ดูคนกินนะครับ
นะคะ
เป็นไงบ้างครับ พี่เบียร์ตำเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะอร่อยมาก
โอ้โหจริงใจมากเลยนะครับ
คือคือใจมากเลยค่ะ
อร่อยจริงๆใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะ
บอกพี่เบียร์เราจากงานไปขายส้มตำครับ
ถูกค่ะ <laughs> ให้ไปเปิดที่คณะ
เป็นไงบ้างลูก เส้นนุ่มไหม
นุ่มค่ะ
เออ นุ่มอร่อย ป้อนเพื่อนด้วย <laughs> นี่อร่อยมากนะครับ ดูสีหน้าก็รู้นะครับว่า อันนี้เราบีบเองไหมครับ
อร่อยมากค่ะ บีบเองค่ะ
บีบเองเนาะ น้ำยาเป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
เข้ากันไหม
เข้ากันมาก
อืม ชอบแบบแบบแบบแห้งไหม หรือใส่น้ำเยอะๆเนาะ
ใส่น้ำเยอะๆอร่อยค่ะ
ครับ น้องๆบอกว่าถ้าจัดอีกโทรเรียกหนูหน่อยนะครับ ตามที่หนูลงทะเบียนไว้ จะมีเบอร์โทรอยู่ เดี๋ยวเรามาดูคนที่รอ บีบข้าวปุ้นนะครับ เคยเคยบีบไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อ แล้วเคยกินข้าวปุ้นอยู่เนาะ
กินค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการบีบข้าวปุ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อช่วงในช่วงที่อ่ะ
แต่ว่าเป็น แต่ว่าเป็นครั้งที่ห้าร้อยสี่สิบสามล้านที่กินขนมจีนค่ะ
โอเค น้องบอกว่ากินขนมจีนนี้บ่อยมาก แต่ว่าครั้งนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่น้องจะกินข้าวปุ้นนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ
ใช่ค่ะ
มีการวนนะครับ วนซ้ายหรือวนขวา
ใช้แรงเยอะมาก
เออ หนูมาถูกทางแล้วลูกหนูต้องไปขายข้าวปุ้นนี่แหละครับ
ปวดมือ
เออ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
ใช้แรงไหมครับ
ปวดนิ้วค่ะ ไม่เคยใช้นิ้วแรงขนาดนี้มาก่อน
อ๋อปวดนิ้วนะครับ ฟังแล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะครับปวดนิ้วอันนี้น้องเขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับเล่นแต่โทรศัพท์ <laughs> เล่นแต่เกมครับ
เล่นแต่เกมต่างหาก <chuckles>
ก็เลยนิ้วยังไม่แข็งแรงนะครับ
เออไม่
ไม่เหมือนน้องฟิล์มเนี่ยตอกตะปูตลอดนะครับตอกตะปู
ไม่เคยไม่ได้ตอกด้วย
เออไม่ได้ตอก
ไม่
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำ
อ่านหนังสือก็ไม่อ่านนะครับคนนี้แต่เกรดสี่ทุกอย่าง
ไม่ ไม่สี่ด้วย
ไม่สี่โดยกำลังจะถูก retire นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เคยบีบไหมครับข้าวปุ้น
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ถามเลยข้าวปุ้นมีกี่ชื่อครับ
มีหลายชื่อค่ะ <chuckles>
มีอะไรบ้างครับหลายชื่อ
ขนมจีน ขนมเส้น เอ่อ ข้าวปุ้นเอ่อ
โอเค ครบสูตรเลยแต่ว่า
มีอะไรอีกเนาะ <chuckles>
ข้าวปุ้นเนี่ยสามารถทำได้หลายเมนูเนาะที่เขาทำมีอะไรตำซั่วตำป่าตำอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนามาทำตำหอยตำหอยแครงตำหลายอย่างนะครับแต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเรื่องข้าวปุ้นนะครับกินได้แต่ขนมเส้นนี่นะครับน้ำยาปลาข้อนะครับมีไข่ด้วยนะครับมีไข่ไม่เผ็ดครับไม่เผ็ดเราก็อย่าใส่เยอะนะครับใส่สองหยดนะครับรับรองไม่เผ็ดอย่าตักไอ้ลูกโดดไปได้ลูกโดดเขาเรียกลูกโดดป่ะครับลูกโดดครับเป็นอย่างก็ตั้งชื่อว่าลูกโดดบลูว่าสั่นเขาเจ้าเอิญแล้วก็เอิญน้ำครับลูกโดดคอยดูคนที่สวยที่สุดในงานจะบีบแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคนนี้ไม่ได้สวยที่สุดใช่ไหมโอเค
คนอ่าโอ้ยสวยสวยสวยครับสวย
เอ อ เอาให้เหมือนหน้าตาตัวเองนะลูกนะ
ใส่ผัก
โอ้
ใส่ผักนะ
จวดเดียวเลยนะครับเก่งมากเป็นไงครับปวดนิ้วเหมือนคนที่แล้วไหม
ไม่ค่ะ
ไม่คนนี้ออกกำลังกายดีครับ
ใช่
ไม่ออกอ่ะไม่ออก
เล่นไพ่โอ้ไม่ใช่
คนนี้ไม่ออกคนนี้ไม่ออก
เก่งมากเก่งมากอันนี้เป็นหน้าม้าของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นายกบีอยากจะโชว์ฝีมืออีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับบีบข้าวปุ้นหรือยังครับบีบข้าวปุ้นยังมาบีบได้เลยครับเดี๋ยวรัดคิวให้เสียค่ารัดคิวห้าร้อยครับน้ำยาลาวภาคอีสานน้ำยาอีสานนะครับอร่อยอร่อยครับอร่อยไหมลูกอ๋อยังไม่ได้ชิม
อร่อยค่ะ
อร่อยตั้งแต่ยังไม่ได้ชิมเลยนะครับแค่ตักเพลินๆก็อร่อยแล้วนะครับ
อร่อยมากเลยครับอันนี้อร่อยมากเลย
ใช่ไหม
แค่มองผมยังรู้เลยว่าอร่อย
ใช่ไหมเอาให้
มีช้อน
ขายให้ฟิล์มไปถ้วยนี้สองร้อยฟิล์มวิ่งหนีเลยตอนนี้
จ่ายสดเงินเชื่อเบือนทวง
แล้วถ้าผมกินหลายถ้วยผมต้องบีบ
โอ้แถวยาวเลยนะครับตอนนี้แถวยาวจนไปถึงถนนมิตรภาพแล้วนะครับตอนนี้
กดกดยาวแล้ววน
โอ้ถ้าจะใช้แรงเยอะ
อย่าสั่นลูกอย่าสั่นอย่าสั่น มืออย่าสั่นครับ
ทำไมมันต้องสั่นขนาดนั้นอ่ะ
หมุนยัง โอเค
ไม่ได้กินข้าวค่ะ
จริงเหรอ
คนนี้ไม่กินข้าวนะครับกินแต่
หัวอาหาร
หัวอาหาร อาจารย์หน่อยบอกว่าคนนี้กินหัวอาหารนะไป ได้นะครับหนึ่งถ้วยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเนาะ ในลองทำเส้นออกจมูกสิลูกทำเป็นไหม
ที่ที่เคย
เดี๋ยวต้อง
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเคยเป็น
เดี๋ยวแพ้มทรนะครับทางนั้นก็จะทำเส้นออกจมูกเลยนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกัน
อร่อย อร่อย